นี่มาทำอะไรเนี่ย
มะม่วงไงมะม่วง
อุ้ยมะม่วงอันเนี้ย นี่เราก็พามากินมะม่วงครับ อือหือ เป็นไงครับ เสียง เสียง เสียงนี่จิ๊บจับจิ๊บจับเลยกรอบมากเลยอะ อือหือ น้ำจิ้มนี่เราทำเองใช่ไหมครับ สุดเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม ปลาร้านิดน้ำตาลหน่อย เกลือนิด ชูรสหน่อย
อือหือหอมหอมแดง
น้ำปลานิด หอมแดงอื
นะซอยเป็นแว่นๆซอยเป็นแบบบางๆเนาะ
ม ปลาร้าก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลยนะพี่น้อง
เออปลาร้า
ใครชอบแบบไหนก็ เอาแบบนั้นแหละ อืม ตักซดกันเลยพี่น้องมันต้องอย่างนี้ อื
ไหนคุณพ่อลองชิมหน่อยสิ
ม มันไม่ได้เปรี้ยวหรอก คนก็คิดว่ามันแต่มันเป็นของเปรี้ยวของเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวหรอก
มันเป็นมะม่วงกะล่อนนะ แต่ว่ามันยังไม่แก่ครับ ก็กำลังพอกินแหละ แต่เป็นมะม่วงกะล่อน มันจะมี รสชาติที่เปรี้ยว และมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขาเนาะ มะม่วงชนิดนี้ มันจะ มันจะกลิ่นมันจะหอมๆยังไงไม่รู้อะ แต่กลิ่นมันจะแรงนะ
มันหอมยางยางมะม่วง
เหรอ แต่ แต่ส่วนมากเขาไม่นิยมกินดิบกันนะ มะม่วงกะล่อน เขาจะกินสุกกันนะ แต่นี้เราจัดเลย มันไม่สูง
มา ถ่ายให้
อือหือ เปรี้ยวดีจริงเลย อื้อหือ
อืม
มาครับพี่น้องกินมะม่วงด้วยกันครับ ดูดิมะม่วงอ่ะเออ เต็มเหนียวไปเลยอ่ะ
อืม สดชื่นสว่าง
เหมือนเห็น ดวงจันทร์เหรอ
มา
กินไปเถอะ
ทำไม ตักตักของไม่ขึ้น อืม
มันกรอบมาก
ฟังเสียงเคี้ยวดูก็แล้วกัน กรอบไม่กรอบ อร่อยไม่อร่อย อ่ะ อืม <laughs> ความเปรี้ยวมาเลยสู้ตาย
คุณพ่อขอบาย
อืม
มันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ เน้นหอมดีกว่า
จิ้มมันน้อยไป หลังทำถ้วยโตๆ
เปรี้ยวจนแบบเสียวฟันอ่ะ
มาตักซาซิมิ
ตักซดเลยเหรอ อื้อหือ
เสียดาย น้ำปลาร้ามันน้อยไปนิดนึงพี่น้อง มันต้องมีตอนด้วยใช่ไหมมันถึงจะอร่อย
ใช่ มันต้องมีตอนด้วย
อืม อ่ะ ที่มันมีแต่น้ำตาล อืม
ดูเหมือนไม่เปรี้ยวเลยเนาะ
อืม
เหมือนจะไม่เปรี้ยวเลยอะ
ถ้าถ้าเปรี้ยวใครเขาจะกิน
ทำไมเรากินมันเปรี้ยวอ่ะ ตอนนี้เหงื่อเริ่มไหลแล้วนะครับ
ร้อน
เหงื่อไหลไขย้อยครับ
แล้วเปรี้ยวนะมันร้อน ร้อนมากเลย
เผ็ดหรือเปล่า
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยด้วยร้อนด้วย
นะ
โอ้ย
โอ้ยเอาใจช่วยนะ ไม่ได้กินด้วยหรอกมันเปรี้ยวมากแต่เอาใจช่วย
หน้านี้หน้าร้อนมันต้องกินของเปรี้ยวอย่างนี้แหละ
อืมช่วงมะม่วงกำลังออกลูกตอนเนี้ย
อืม บ้านพี่น้องร้อนกันไหมเนี่ย
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วอู้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe คุณพ่อสายชูด้วยนะครับเอ้ยคุณพ่อพาทำเนาะเออลืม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 คุณพ่อพาทำแล้ว หมับเขาให้อือหือ บ๊ายบาย